โอ้ยมาเจ้ามาเจ้า ไปซื้อของมา <laughs> ได้กระเป๋าเพื่อหลานน้อยมาละ โอ้ยได้ อากาศดีดีวันนี้จะเจอฝนตกเด้อ เป็นฝนเป็นลมมืด หนาวมาตั้งแต่วันจันทร์น่ะ เพิ่งจะมามาดีวันเสาร์เนี่ยพอคนเป็นออกไปแอวกันโหนี่ มันจะพายโหเป็นตกป่าตะกี้บนแข่งเหือพุ่นน่ะ แข่งเหือสามลำอ่ะ มาได้ลงพอสักกำ ได้กินข้าว กินขนมนะ ขนมชีส อืม อ๋อ มาไง ผลมาย่างในสวนสาธารณะได้ทุกกัน อืม เห็นไหมตกปลากันอยู่ กินอิ่มนอนอุ่นคุณไม่เกี่ยว กินกัน อืม กรอบขนาดเลย อืม อัน ใหญ่เบลเล่ประเทศกินมาไว้ เดี๋ยวเข้าบ้านไปกินอันนี้ดีกว่าจ้ะ เอาไปกินกับอันนี้ดีกว่าลูก นี่บลูเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่ สองร้อยห้าสิบกรัม ห้าออยกันนะแปลงใบแปลงอ่ะ อันกระเต่ากับเกิงกิโลสิบออย อันเต่ากับกิโลสาวออย โอ้ยตาย คนตั้งฟินแลนด์ ไปเก็บขายกิโลสี่ออย โลสี่ออยห้าออยแบบ เยอรมันแป้งแป้งเลย สองร้อยห้าสิบกรัมห้าออยกันนะ แต่ดิฉันชอบกินค่ะ ก็ต้องซื้อนะคะ ไปละเข้าบ้านละเข้าบ้านละ ลม ลมหนาวมาอีกแล้ว เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแล้วนะคะ อืม